เรามาดูผลหวยหุ้นนะครับของฮั่งเส็งนะครับ วันพุธนะครับฮั่งเส็งจะเป็นชุดของ 2 ตัวบนนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวเลขชุดที่ 6 คือเลข 26 นะครับ ขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 02 03 ไล่ไป 25 26 27 ไล่ไปถึง 4950 นะครับ ตอนกดจริงก็คือครบ 49 ตัว แต่บางท่านจะกดครบหรือไม่ครบก็ได้นะครับ แต่ว่าตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็มันมี 2 รอบนะครับฮั่งเส็งนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกบรรทบไปที่รอบบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งก็ถูกรอบบ่ายนะครับ เช้าไม่ถูกบ่าย 2 บนคือ 02 นะครับ ก็ถูกรอบบ่ายไปนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดสุดท้ายคือหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันพุธเหมือนกันนะครับ จะเป็นชุดของ 2 ตัวล่างนะครับของ 3 รอบนะครับ นิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ เลขวันพุธคือเลข663 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวก็คือกดตั้งแต่ 3940 ไล่ไป 62 63 64 ไล่ไป 8687 นะครับ แล้วมันมี 3 รอบนะครับ นิเคถูกคือหยุดนะครับ ไม่ถูกทบมาที่จีนทบมาที่ฮั่งนะครับ หุ้นรอบบ่ายก็จะมาถูกนิเคไม่ถูกนะครับ จะมาถูกที่จีนนะครับ จีนบ่ายล่าง 52 นะครับ ถูกจีนแล้วและถูกแล้วแนะนำว่าหยุดนะครับ ไม่แนะนำให้ตามต่อนะครับ ถึงแม้ว่าในบางวันจะมีรอบต่อมาที่ถูกมาอีกก็แล้วแต่ก็ตามแต่นะครับ แต่แนะนำว่าหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคนะวันนี้ก็ถูกปิดเข้าไปทั้ง 5 ชุดนะครับ